หลวงพ่อครับ ทำไมพระพุทธศาสนาถึงบอกว่า องค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยต้องมีอยู่3องค์ประกอบก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ก็ถูกแล้วนะ
ก็ในเมื่อคือเขาบอกว่าพระธรรมนี่คือเป็นคำสอนที่ เล็กคือเป็นแก่นเราเอาพระธรรมอย่างเดียวไม่ได้หรอ
แล้วพระธรรมใครเข้าไปรู้ล่ะ
ก็เห็นเขามีหนังสือ
คนที่ค้นพบพระธรรมคือใคร
พระพุทธเจ้า
นั่นไงถ้าไม่มีพุทธเจ้าจะมีพระธรรมได้ไง คือพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสละเวียงวังสละโอรสธิดาสละครอบครัวมาบำเพ็ญทุกขกิริยาตั้ง6 ปีกว่าจะได้ตรัสรู้ จะไม่รู้จักพระองค์เลยเชียวเหรอ จะไม่นึกถึงบุญคุณจะไม่นึกถึงยกตัวอย่างเช่นเห็นว่าลูกเก่งลูกดีมีตำแหน่งใหญ่โตจะไม่คิดรู้จักพ่อเขาบ้างเลยเหรอ องค์พระพุทธะถ้าเราศึกษาแล้วเนี่ย เรายิ่งจะได้ความรักความเลื่อมใสมาก ความเชื่อจะเกิดมากเกิดแน่น เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ตรัสรู้แบบฟลุกๆไม่ได้ขึ้นบนเขาแล้วลงมารู้เลยแต่พระองค์ทรง ทรมานตนปฏิบัติตนให้เห็นกันจะๆแจ้งๆจริงๆเลย
อ้าวคราวนี้คือเข้าใจแล้วว่าคนที่นำพระธรรมมาให้เราก็คือพระพุทธเจ้า แล้ว
ถูกต้อง
ทำไมต้องพระสงฆ์ด้วยหลวงพ่อ
อ้าวแล้วพระพุทธเจ้าปัจจุบันยังอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่แล้ว
องค์ท่านไม่อยู่แล้วพระธรรมมีรูปร่างหรือเปล่า
ไม่มี
อ้าวแล้วจะมาเดินทางมาถึงเราได้ยังไงพระธรรมไม่มีเท้าอ่ะ ก็อาศัยเท้าพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์รุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่าจนถึงพระหนุ่มน้อยปัจจุบันน่ะ ท่านเหล่านี้ก็เข้ามาศึกษาทรงธรรมทรงพระธรรมวินัยไว้ แล้วก็นำมาบอกเรามาสอนเรา ในหนังสือก็มี แต่ว่าใครล่ะจะอธิบายหนังสือนั้นให้แจ่มแจ้งชัดเจนได้
ครับ เอ๊ะหลวงพ่อแล้วอย่างที่เขาบอกว่าพระสงฆ์เนี่ยในเขาบอกเป็นเนื้อนาบุญอันภัย จริงๆแล้วคือความหมายแปลว่าอะไร
เนื้อนาบุญพระพุทธเจ้าเปรียบพระสงฆ์เหมือนดิน เหมือนดินที่จะปลูกพืช พระสงฆ์ดีก็คือดินดี พระสงฆ์ไม่ดีก็คือดินเค็มดินเปรี้ยวที่ปลูกพืชแล้วก็ไม่ได้ผล
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ต้องรวมทำเลด้วยนะฮะต้องแปลดินเป็นทำเลด้วย
ครับ
เช่นว่า จะสร้างห้างใหญ่โตก็ต้องสร้างที่กรุงเทพใจกลางมหานคร ถ้าไปสร้างที่ในต่างจังหวัด ที่จังหวัดเล็กๆก็อาจจะได้ผลยอดขายได้น้อย
ใช่
ได้ไม่มาก นั้นพระองค์เปรียบพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย เป็นเหมือนดินดี เมื่อบุคคลไป ทำบุญในดินดีนั้น
ครับ
ในเนื้อนาบุญดีผลก็ไพบูลย์อันภัยคือไพบูลย์ เป็นเนื้อนาบุญอันภัย
แสดงว่าคือถ้าเกิดเราจะสวดมนต์หรือว่าจะมีการไหว้พระอธิษฐานทุกครั้งเนี่ยเราควรจะระลึกถึง3อย่างนี้เสมอ
ขาดไม่ได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็น รัตนะอันประเสริฐที่ประเสริฐกว่ารัตนะทั้งหลายในบทรัตนสูตรอยากจะแนะนำท่านผู้ชมให้ไปสวดรัตนสูตร
ครับ
พุทธเจ้าเปรียบว่า อะไรก็ตามรัตนะทั้งหมดเนี่ยในโลกนี้ก็ตามโลกอื่นก็ตาม
ครับ
สู้พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังไม่ได้ เพราะว่ารัตนะเหล่านั้นประดับประดาสวยงามแต่ไม่พาเราให้พ้นทุกข์ แต่พุทธเจ้านั้นประดับที่ใจแล้วพาให้พ้นทุกข์พบสุขไพบูลย์
นั่นแสดงว่าคือที่เราได้ยินบอกว่าเนี่ยพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังนี่คือเป็นการน้อมเอาเข้ามา
เป็นน้อมเอาเข้ามาประกาศว่า ข้าพเจ้าขอถึงหรือว่าขอยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งก็คือเป็นแบบ ที่เราจะได้เดินตามทางนั้น จะได้ไม่ผิดเพี้ยนจะได้ไม่ออกนอกลู่นอกทาง
อ๋อเข้าใจแล้วหลวงพ่อขอบคุณครับ
เจริญพร